สวัสดีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะนำทุกท่านมาเที่ยวชมไร่ มันสำปะหลังกันนะครับ อันนี้คือไร่มันสำปะหลังนะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในแปลงแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นจะสูงมากเลยนะครับ สูงจนท่วมเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เดินอยู่ภายในแปลงนะครับ อันนี้มันที่นี่จะเป็นการปลูกแบบ แบบไม่ยกร่องนะครับ มันที่นี่จะปลูกไม่ยกร่อง อันนี้นะฮะ อันนี้จะมีร่องร่องมันอยู่นะฮะ อะไร ร่องที่ว่าเป็น ลายที่ว่ามัน แตกนะครับ ร่องดินแตกอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่มีหญ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เขียว อ่า ไม่ใช่ครับ แห้งเหลืองนะครับ อ่า พูดผิดไป แล้วก็ต้นมันก็ลำมันก็สวยมากเลยนะครับ ลำมันก็ยังสวยแล้วนะ แล้วก็สูงยาวด้วยนะครับ ซึ่งก็ จะเหมาะในการทำ พันธุ์นะครับ อ่า นี่นะครับ ต้นมันนะครับ แปลงนี้ก็จะไว้อยู่สองแขนงนะครับ สองกิ่งนะครับ พุ่งสูงยาวขึ้นมาข้างบนนี้ อ่า อันนี้ครับ อันนี้คือตา ตามันนะ ตามัน เวลาที่ไปตัดลำมันฮะ แขนงจะขึ้นตามนี้นะฮะ ตามตาตรงนี้นะฮะ ตาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาที่ไปตัดลำมันแล้วจะ ไปปลูก แขนงหน่อจะขึ้นตรงตาเล็กๆนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งตาเนี้ยมันก็คือจะเป็น ก้านใบของลำมันนั่นเองนะครับ ของมันนั่นเอง ตอนที่มันนั้น นั้นยังผลิใบอยู่นะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ จะเต็มไปด้วยลำมันอย่างเดียวนะครับ แปลงนี้ เดี๋ยว วันนี้กลัวมือเปื้อนนะครับ เกษตรกรแต่กลัวมือเปื้อน ก็จะไม่ตัดนะครับ แต่จะไม่ขุดดินนะจะไม่คุย ให้ทุกท่านชมกันนะ แต่ เดี๋ยวตอนที่ ขุดนั้นจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่า จะได้กันเท่าไหร่ แล้วก็ จะมันจะเป็นหัวแค่ไหนนะครับ อันนี้มันแปลงนี้ก็จะปลูกอยู่ในระยะที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบอ่าหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยคูณด้วยเก้าสิบนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยสิบนะฮะหนึ่งร้อยสิบคูณด้วยเก้าสิบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตอนที่ ขุดออกมานั้น ตอนที่มาขุดนั้นจะให้ผลผลิต ได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้มันแปลงนี้ก็แปดเดือนนะครับ มันแปลงนี้ก็แปดเดือน ก็ปลูกสายนะครับปลูกสายเพราะว่า ฝนแล้งนะฝนทิ้งช่วงฝนแล้งก็เลย มาปลูกกันอีกทีก็ตอนกุมภาเอ่อตอนพฤษภานะครับตอนพฤษภาอ่าพูดผิดอีก ครั้งแล้วเป็นครั้งที่สองละ ถ้าผิดครั้งที่สามอีกนี่ต้อง ลงทำโทษแล้วต้องถูกทำโทษละ เดี๋ยวจะให้ไปดู ไปดูอะไรดี ภายในภายในของ ต้นมันนะจะมีร่องรอย รอยแตกนะครับ รอยแยกของดินนะฮะ จะมีรอยแยก อย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นหัวหรือไม่เป็นหัวนะฮะก็จะสังเกตได้จากรอยแยกอย่างนี้นะฮะ มันจะมีรอยแยกอยู่อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ ข้างบนนี้จะเห็นชัดชัดหน่อย ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะไม่คุยดินฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำภารกิจอื่นนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีน้ำมาล้างมือด้วย ก็เลยจะไม่คุยดินฮะ นี่ฮะมันจะจะเป็นหัวหรือไม่เป็นหัวมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นจะมีร่อง ร่องดินที่แตกแขนงนี้ฮะ มันจะยาวไปมาถึงทางนี้เลย อย่างนี้นะฮะ ก็ จากจากบริเวณนี้นะฮะจากบริเวณนี้มาจนถึงตรง โคนต้นนะครับก็ประมาณ ห้าสิบเซนกว่าแล้วนะครับ ห้าสิบเซนกว่าแล้ว แล้วก็มันที่จะเป็นหัวนะครับดินมันจะพุนขึ้นเลยนะฮะ จะสังเกตได้ว่าดินจะพุนขึ้น จากจากที่แรกนะครับจากที่แรกที่ว่าดินมันไม่พุนนะฮะ พอว่ามัน มันมันมันโตแล้วก็มันมันเป็นหัวเนี่ยดินมันก็จะพุนนะครับ ดินมันจะพุนจะโตขึ้นนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ แต่ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ ยังใบยังเขียวๆอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะแปดเดือนแล้วก็ มันก็ยัง ยังยังสดอยู่นะครับ มันยังเขียวอยู่ ลำมันก็ยังสวยเลยนะครับ ดูนะครับ สูงท่วมหัวข้างบนละ แล้วก็ยาวลงมาข้างล่างอย่างนี้นะฮะ ลำมันฮะ ลำมันก็นี่ฮะ ใหญ่กว่านิ้วโป้เลยนะครับ นี่ฮะ ซึ่งก็เหมาะในการทำทำพันธุ์นะครับ การคัดลำมันต้องคัดแบบนี้แต่แต่อย่างพวกนี้ครับอย่างอย่างนี้ก็จะใหญ่ไปนะฮะ ใหญ่ไป นี่ครับถ้าจะให้เหมาะในการทำลำมันฮะต้องอย่างนี้ฮะ สูงอย่างนี้นะข้างบนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ลงมาให้ดู ถึงข้างล่างนะฮะ นี่ฮะลำมัน ถึงนี่ฮะ ถึงโคนต้นมันนะครับ แปลงนี้ที่แรกเลยนะครับอย่างที่แรกที่หลายท่านได้ชมคลิปไปก่อนหน้านะครับ จะรกมากเลยนะครับ รกมากเลยแต่ทีนี้ก็พ่นยาไปสองรอบก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีหญ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ใบมันนะครับใบมันก็เต็มไปหมดแล้วนะครับ คือใบมันจะร่วงลงมานะครับ แล้วพอมันร่วงลงมาเนี่ยมันก็จะ มีแต่ใบมันนะครับดูแบบนี้นะครับ นี่ครับใบมันเต็มไปด้วยใบมันทั้งนั้นเลยครับเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับทุกท่านจะให้ดูนะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้คือใบมันทั้งนั้นฮะ ซึ่งมันก็ติดไฟนะฮะถ้าเกิดว่ามี ใครมาจุดหรือว่าถ้าร้อนๆนะครับ มาจุดก็จะถูกกัน ถูกไฟไหม้หรือว่าสามารถติดไฟได้นะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมาชม ไร่มันกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ มันแปลงนี้ไม่ล้มนะครับไม่ล้มแล้วก็สามารถเดิน เดินชมได้ ทั่วแปลงอย่างนี้ได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ